ห้องน้ำปั๊มนั่นน่ะนี่มันไม่ไม่ได้
เอ้า
ห้องน้ำห้องน้ำสำคัญเลยนะครับ
เป็นวิดีโอเหรอ เอ้ามันเป็นวิดีโอ
ที่กองทุนก็ทำอยู่เนี่ย
นะคะโต๊ะหมู่บูชาที่ถวายนะคะ
อาจารย์ตอนที่อาจารย์ไม่มา
อืม เมื่อกี้ไปถวายเทียนมานะคะ โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยวไปถ่ายตรงโน้นนะ
ถ่ายตรงไหน
ตรงพระ ตรงพระนอนอ่ะ
นี่เป็นเทียนนะคะ
นี่ไงตรงโน้นตรงโน้นถ่ายมั้งยัง ตรงไหน
โต๊ะเทียน
ตรงนี้ถ่ายยัง
ฮะ
ตรงนี้ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว ตรงนู้นเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ไปเทน้ำเทียนเอาเอา เอาแผ่นเทียนจากตรงนี้นะคะแผ่นละยี่สิบบาท แล้วก็เสียบปักอันนี้ หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวมาอยู่ตอนนี้อยู่วัดนาแขมนะคะ อืม ตอนนี้อยู่วัดนาแขมนี่นะคะเป็นหม้อ หม้อหม้อละลายเทียนโอ้โหเหงื่อ หม้อละลายเทียน หยอดตรงนี้ แล้วเมื่อกี้ตรงนี้ โอ๊ยจะไปแล้ว ไปไหนอะ เดินไปนู่นแล้ว <laughs> พี่หนุ่ยเข็นพ่อไปนู่นแล้ว เดินไปไหนจ๊ะ
แล้วพระนอนอ่ะอยากจะไปนู่น
เหรอ อ๋อจะไปพระนอนเหรอ
ไปไปพระนอนตรงที่พระนอนอ่ะ
ไปตรงพระนอนนะคะ
อืม
พี่หนุ่ยไม่ลงตรงนี้เหรอลงนี้ไง
ไม่รถรถจอดติดอยู่ไงตรงนั้น
ไปพระนอนไม่ใช่เหรอ
ไปพระนอน ไม่ที่จริงถ้าทะลุทางนี้มันจะทางจะเรียบไง
ไปรถ
อ่าถ้าไปทางนี้ทางจะเรียบแต่ว่า
ตรงนี้ก็ไปได้เนี่ยรูเนี้ยลอง
แต่ว่ารถจอดอยู่ไง
พี่
ไปนี่ตรงไปนี่
พี่หนุ่ยมาทางนี้ดิ
อ่ะไหนอะพื้นเนี่ยเหรอ
ใช่ไปได้ เห็นด้วย อืม <laughs> อุ้ยแม่เดี๋ยวนะ อยากจะเอาแม่กับพ่อด้วย เออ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 
มาเที่ยวก่อน
จะไปดูพระนอนนะคะ พระนอนอยู่ตรงโน้น เออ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  อันนั้นพระที่สร้างไว้ตรงนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยซิ่ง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 
เกาะดีๆนะเกาะดีๆนะซิ่งละ
ซิ่งซิ่งซิ่ง
เกาะดีๆนะ
จะไปดูพระนอนกันนะคะ ไปไหว้พระนอน พระนอนที่ยาวเจ็ดเมตรครึ่ง เจ็ดเมตรครึ่ง พ่อแม่สร้าง มาร่วมสร้างด้วย นี่นะคะ
ถ่ายข้างหน้าตรงนี้ก่อนเลย
ฮะ
มาตรงนี้ก่อนเลยถ่ายตรง เดี๋ยวถ่ายตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็เห็นแล้วข้างหลัง เห็นไหมคะ
เออ ตรงนี้ก็สวยอะ
สวยไหม
สวยสวย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวนะ
เออ แม่มาไม่ทัน
ไม่ทันนะ
<laughs>
เดินมาไม่ทัน
ไปเดินมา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 
เดินมาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมา
อื
เดินมา
ม
ตาสาธุตาไหว้พระนอน อ่า
สวยนะ
อาหารกลับ